คนอื่นจีบไม่ได้แล้วเอสเธอร์ใจอ่อนยอมเริ่มต้นใหม่กับเคนหลังได้เห็นความพยายาม โอกาสสุดท้ายแล้วเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมสำหรับนักแสดงสาวเอสเธอร์สุปรีลีลาที่เปิดโอกาสให้นักแสดงหนุ่มเคนภูภูมิจีบใหม่อีกครั้งหลังก่อนหน้าเจ้าตัวขอถอยความสัมพันธ์อยู่ในระยะพักใจ เพราะที่ผ่านมา ไม่ใส่ใจกันเท่าที่ควร โดยทันทีที่ออกมา ออกปากจะเริ่มต้นจีบใหม่เคนก็เดินหน้าจีบเอสเธอร์เต็มที่ แม้จะถูกเอสเธอร์แกล้งกลับสารพัด ซึ่งก็ทำแฟนๆชื่นใจ เพราะคลิปที่เอสเธอร์แกล้งเคนทำให้เห็นถึงความสนิทสนมกันมากขึ้น บนความแกล้งก็มีความสวีทให้เห็น ล่าสุดวันนี้เอสเธอร์เปิดใจสาเหตุที่ครั้งนี้ เคนยอมให้แกล้งบ่อยๆเพราะที่ผ่านมาอีกฝ่ายมีเวลาได้ตกตะกอนความคิดเยอะทำให้เห็นถึงความสำคัญของคู่รัก และอาจจะเห็นความเด็ดขาดของเอสเธอร์ด้วย ทั้งยังออกปากชมว่าตอนนี้เคนน่ารักขึ้น ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เข้ากันได้มากขึ้น เอสเธอร์เห็นความพยายามของเคนเยอะพอสมควร ฝ่ายชายดูโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ รักครั้งนี้ เอสเธอร์บอกไม่มีสูตรลับ แต่บอกเคนเสมอว่าอะไรที่ดีอยู่ก็รักษาไว้ให้เสมอต้นเสมอปลาย ของแบบนี้ต้องดูกันยาวๆ ห้ามหมดโปรโมชั่น โอกาสสุดท้ายแล้ว ด้านเคนที่ได้ฟังแล้วก็ตอบรับว่าครับ แล้วหัวเราะกลบเกลื่อน ส่วนที่เคนเคยบอกว่ามองถึงอนาคตตลอด เอสเธอร์ยอมรับว่าที่ผ่านมามองอนาคตร่วมกันจริง แต่อาจจะไม่ได้ทำ แต่ตอนนี้เคนมีสวนทุเรียน และอาจจะเปิดร้านขนมที่หาดใหญ่ เห็นเขาว่าเก็บเงินเพื่อเราก็เป็นเรื่องดี ถามว่ากลัวไหมเคนอาจจะจริงจังกับธุรกิจจะลืมเอสเธอร์อีก นักแสดงสาวไม่ตอบ บอกเพียงว่าเรื่องนี้ต้องดูกันยาวๆ